การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงาน Thailand Travel Mart Plus สองพันยี่สิบสอง เป็นงานส่งเสริมด้านการขายท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นการกลับมาจัดงานอีกครั้งในรอบ สอง ปี มีผู้ประกอบการจากทั่วโลกร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยในปีนี้ทางททท.เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่จัดงาน นำผู้ประกอบการท่องเที่ยวในประเทศ พบผู้ซื้อจากทั่วโลกเกือบ ห้าร้อย ราย ร่วมเจรจาธุรกิจและแลกเปลี่ยนข้อมูลสินค้า และบริการด้านการท่องเที่ยวในรูปแบบ บี ทู จี สอดรับกับการส่งเสริมปีท่องเที่ยวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนโยบายเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาอีกครั้ง ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยในเวทีโลกอีกด้วย
โดยเฉพาะผู้ประกอบการในโลกนี้เนี่ยยังไงก็ยังคิดถึงประเทศไทย ยังไงก็ยังสนใจประเทศไทย เพราะจากการที่ว่าลงทะเบียนมาแล้วมาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ
ขณะที่นายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกระบี่กล่าวว่า ททท.กระบี่นำผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้จำนวน สิบสาม ราย ซึ่งมาจากแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกระบี่เช่น อ่าวนาง เกาะพีพี ไร่เล หาดคลองม่วง และเกาะลันตา ถือได้ว่าเป็นผู้ประกอบการที่เข้ามาเจรจาธุรกิจ เพื่อขยายตลาดด้านการท่องเที่ยวใหม่ๆ ให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่
เนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่เนี่ยที่เข้าร่วมเป็นผู้ประกอบการในการมาเจรจาธุรกิจกันเนี่ยประมาณ สิบสาม รายนะครับซึ่ง สิบสาม รายเนี่ยก็จะมาจากพื้นที่สำคัญของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ไม่ว่ามันจะมาจากที่อ่าวนางนะครับไร่เลนะครับเกาะพีพีเกาะลันตาหาดคลองม่วงนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่ได้มาในเรื่องของการเจรจาธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของการที่จะมาขยายในเรื่องของการตลาดใหม่ๆให้กับทางจังหวัดกระบี่นะครับหลังจากที่มาตรการต่างๆผ่อนคลายนะครับ
นางสาวศศิธรกิติธรกุล นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ กล่าวถึงการจัดงาน Thailand Travel Mart Plus สองพันยี่สิบสอง ว่า ถือเป็นเรื่องที่ดีของการท่องเที่ยวที่เปิดเวทีเจรจาธุรกิจและส่งเสริมการขายให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวของกระบี่ได้นำเสนอสินค้าและบริการที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกระบี่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆที่ได้นำเสนอให้กับทางผู้ประกอบการนำเที่ยวจากทั่วโลกที่เข้าร่วม Thailand Travel Mart Plus สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับงาน ที ที เอ็ม นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวท่องเที่ยวเรานะคะแล้วส่วนที่ว่าจะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงในในจังหวัดต่างๆ อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะก็จะเดินทางไปจังหวัดกระบี่อย่างทางเรือก็ได้ หรือว่าทางรถก็ดีนะคะก็ถือว่าอย่างสถานที่ท่องเที่ยวเราเนี่ยการคมนาคมตอนนี้เราพร้อมแล้ว แต่ในตัวของสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเรามีมากมายเลย ก็เปิดให้เข้ามา
ทางด้านนางสาววิชุพันธ์ ภูเก้าล้วนศรีสัญญา นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่กล่าวว่า ความพร้อมด้านที่พักและบริการต่างๆของผู้ประกอบการจังหวัดกระบี่ ซึ่งสถานประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ได้เตรียมความพร้อม และดำเนินการปรับปรุงให้สอดคล้องกับวิถีใหม่ New Normal ยกระดับมาตรฐานด้านการท่องเที่ยว ควบคู่กับมาตรการด้านสาธารณสุข ด้านสุขอนามัยชาพลัสเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ และจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่สามารถใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้ต่อไป
ผู้ประกอบการโรงแรมของเราก็เตรียมความพร้อมตั้งแต่ในช่วงระยะที่เริ่มทำ sandbox นะคะ เรื่องความพร้อมของมาตรฐานสุขอนามัยค่ะ ชา ชา plus ชา Extra plus นะคะ และในวันนี้เนี่ยมาตรการนั้นก็ยังคงมีอยู่นะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัย สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงพนักงานของเราเองด้วยค่ะ
ด้านตัวแทนผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเปิดเผยว่า การจัดงาน ที เอ็ม เอ็ม Plus สองพันยี่สิบสอง ณ โรงแรมอังสนาลากูน่าจังหวัดภูเก็ต เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่ และผู้ประกอบการทั่วโลก ในการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว ซึ่งจะทำให้ความเข้มแข็งด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย รวมทั้งศักยภาพของผู้ประกอบการจังหวัดกระบี่ และผู้ประกอบการในไทย จะทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยขยับไปอีกขั้นหนึ่ง
งานครั้งนี้นะครับเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาอย่างน้อยเนี่ยเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับว่ากระบี่หรือว่าภาพรวมของประเทศไทยนะครับพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
ศักยภาพความพร้อมของจังหวัดกระบี่ ในฐานะจุดหมายปลายทางที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยภาพรวมสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ในขณะนี้ มีเที่ยวบินภายในประเทศ ในเดือนมิถุนายนโตขึ้นมารวม สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เที่ยวบินต่อเดือน ในส่วนเที่ยวบินจากต่างประเทศ ในช่วงเดือนมิถุนายน มีทั้งหมด สามสิบแปด เที่ยวบินรวมทั้งในเรื่องของท่าอากาศยานจังหวัดกระบี่ที่มีความพร้อม และได้เปิดให้บริการอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ นั่นหมายความว่าจังหวัดกระบี่พร้อมและมีขีดความสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งเที่ยวบินระยะใกล้และระยะไกลในอนาคต